อาจารย์ครับในส่วนของประเด็นคำถามเขาอยากได้คำตอบที่ชัดเจนครับว่าถ้าหากว่าเพื่อนเลิกทำงานนั้นแล้วทำงานศัลยกรรมแล้วเนี่ยนะ
อืม ครับ
แต่เงินรายได้นั้นน่ะยังมีอยู่คือเขาเลิกทำไปแล้วแต่ยังมีเงินรายได้จากกำไรอะไรแบบนี้อยู่นะครับเขาสามารถนำเงินมาใช้จ่ายในงานฮาลาลได้ไหมอ่ะทำงานศาสนาแหละสมมติ
ครับ อ่า ครับ ครับ
ครับ
ครับบิสมิลลาฮิอัลฮัมดุลิลลาฮิวัสศอลาตุวัสสลามอะลารอซูลิลลาห์ประเด็นนี้เนี่ยเป็นประเด็นที่นักวิชาการได้ให้คำตอบเอาไว้นะครับว่าทรัพย์สินที่ได้มาจากเรื่องราวที่ศาสนาไม่อนุมัติหรือในสิ่งที่ที่ฮารอมนะครับเป็นสิ่งที่
ครับ
ไม่ควรที่จะนำมาใช้จ่ายในชีวิตประจำวันของเขา
ครับ
เมื่อใดก็ตามที่เขารู้ว่าสิ่งที่เขาทำในอดีตเนี่ยเป็นสิ่งที่ผิดทรัพย์สินเหล่านั้นเนี่ยเป็นทรัพย์สินที่ได้มาในในทางที่ไม่ชอบ เขาเตาบะตัวต่อพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเขากลับเนื้อกลับตัวต่อพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาหน้าที่ของเขาที่ต้องปฏิบัติต่อทรัพย์สินเหล่านั้นก็คือนำไปมอบนำไปใช้จ่ายในสิ่งที่เป็นสาธารณประโยชน์
อือหือ
นะครับก็คือไม่ไม่นำมาใช้จ่ายในในส่วนตัวก็คือนำไปบริจาคให้เด็กกำพร้านะครับให้กับองค์กร
ครับ เงินเยอะขนาดนั้นนะอาจารย์นะ
ก็ เป็นคือหน้าที่ของเขาคือจะต้องให้
ครับ
พ้นจาก
ตัวเขา
อัสสลามุอะลัยกุม
ให้พ้นจากตัวเขานะครับและให้เหลือเฉพาะใน
ครับ
ครับ
สิ่งที่เป็นเงินที่ฮาลาลในสิ่งที่เป็นเงินที่ศาสนาได้อนุมัติสำหรับเขา
เสียดายทำไงครับอ่ากำไรนี่เยอะนะอาจารย์ล้านสองล้าน
คือคือเราอย่าลืมนะครับว่ากำไรที่ได้ถ้าเราไปเปรียบเทียบกับการลงโทษของพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยมันมันเทียบกันไม่ได้นะครับ
ว่าปลดหนี้ของเขา
โอ้มาชาอัลลอฮ์
เงินหนึ่งล้านบาทวันนี้เนี่ยถ้าเรามีความบริสุทธิ์ใจต่อพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเรานำเงินที่เรารู้ว่ามันเป็นสิ่งที่ฮารามอย่างเช่นเงินที่ไปไปปล้นเข้ามา
ครับ
กำลัง
ครับ
จะบริจาคธนาคารที่วางสาย
เงินที่ไปละเมิดสิทธิคนอื่นเข้ามา
ครับ
เงินที่ไปได้จากการงานที่มันมันมันฮารอมเนี่ยนะครับ เงินเราอาจจะดูว่าเป็นเงินที่มากแต่ถ้าพี่น้องนำมาใช้บารักะจะไม่เกิดความจำเริญจะไม่เกิดกับชีวิตของพี่น้องนะครับ
ครับ
ค้าขายพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาไม่เกิดความจำเริญแต่ถ้าพี่น้องยอมที่จะสลัดความรู้สึกตรงนั้นแล้วก็ให้เงินเหล่านั้นเนี่ยไปในหนทางที่เกิดประโยชน์เงินจำนวนน้อยที่มันเหลืออยู่พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้ความจำเริญให้ความให้ให้สิ่งที่พระองค์อัลลอฮฺให้สิ่งที่เราทำด้วยกับเงินที่มันฮาลาลด้วยกับหัวใจที่บริสุทธิ์ต่อพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาด้วยกับการเตาบะห์นะครับการกลับเนื้อกลับตัวจากสิ่งที่ฮารอมเนี่ยอัลลอฮฺจะให้ความจำเริญกับเงินที่มันจำนวนน้อยของเรานะครับและกิจการงานต่างๆของเราอินชาอัลลอฮฺนะครับก็จะได้รับ
ครับ
ความจำเริญจากพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา
ครับงั้นก็บอกว่าไม่สามารถใช้ได้
ไม่ได้
นะครับทุกกรณีนะแล้วก็ต้องเคลียร์ให้เงินจำนวนเนี่ยออกห่างจากตัวเราให้ได้เร็วที่สุดนะครับเอาไปใช้ในเรื่องของสาธารณประโยชน์นะครับแต่มันแอบเสียดายเหมือนกันนะจริงๆนะ
ครับ คือเหมือนกับเ, เงินดอกเบี้ยนะครับคืออย่างอย่างผมเนี่ยอาจจะไม่ไม่มีดอกเบี้ย
ครับ ครับ
ไม่ไม่ได้รับดอกเบี้ยเพราะไม่มีเงินฝากธนาคารมากคือบางคนเนี่ยมีเงินฝากสมมุติว่า
ผม ครับ
เงินฝาก หนึ่งล้านบาทดอกเบี้ยเท่าไหร่
ครับ ก็บาทละยี่สิบห้าใช่ไหม
ฮะบาทยี่สิบห้าเลยเหรอ
เอ้ยร้อยร้อยละยี่สิบห้าไหมครับ
ยี่สิบห้าเลยเหรอ
ศูนย์จุดห้าเหรอมันจะเป็นศูนย์จุด
เงินฝากธนาคารดอกเบี้ยมันน้อยนะครับอาจอาจจะเป็นเงินเอาเป็นหลักเป็นหลักหมื่น
ครับ ครับ
หลายคนมีเงินฝากในธนาคารสิบ สิบล้านก็มีเป็นดอกเบี้ยเป็นจำนวนมาก
ครับ
หลายคนก็เสียดายนะครับผม
ครับ
นะครับหลายคนเสียดายแต่ถ้าเราคิดว่าเงินนั่นมันมันไม่ใช่เงินของเรานะครับและดอกเบี้ยเนี่ยมันจะสร้างความเสียหายให้กับเงินที่อยู่ในธนาคารของเราให้กับตัวของเราให้กับครอบครัวของเราเนี่ย
ครับ
เราถ้าเรามีความเชื่อมั่นต่อพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเราขจัดในสิ่งต่างๆเหล่านั้นด้วยกับการเชื่อฟังในสิ่งที่พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกนะครับว่า อะฮัลลัลลอฮุลบัยวะฮะรอมัรริบาพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอนุมัติในเรื่องของการค้าขายและห้ามจากเรื่องของดอกเบี้ยแน่นอนครับถ้าเรามีความเชื่อมีความบริสุทธิ์ใจต่อพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาละทิ้งในสิ่งต่างๆเหล่านั้นเนี่ยความจำเริญก็จะเกิดขึ้นกับชีวิตของเราและก็ทรัพย์สินของเรานะครับ
ครับ งั้นเอาง่ายๆเลยถ้าชีวิตอยากเกิดความจำเริญละทิ้งซะ
ครับ
นะครับชีวิตอยากจะดีกว่านี้ก็ละทิ้งซะ
คือผมเห็นหลายๆคนนะครับที่เขาไม่ไม่ยุ่งกับเรื่องของดอกเบี้ยแต่การค้าขายของเขายิ่งเจริญก้าวหน้านะครับแต่หลายๆคนเนี่ยที่เสียดายกับเงินดอกเบี้ยนะครับเงินดอกเบี้ยหนึ่ง
อืม ครับ
หนึ่งหมื่นบาทหนึ่งแสนบาทปรากฏว่ากิจการค้าขายที่ที่เขากำลังทำเนี่ยประสบกับการขาดทุนนะครับ
ถ้าไม่ฝากธนาคารเนี่ยยัดปี๊บได้ไหมยัดหีบอะไรอย่างนี้นะ มีอะไรดีที่จะไม่เพิ่มดอกเบี้ยแต่เดี๋ยวครับผม
คือ สิ่งที่ดีที่สุดก็คือการใช้เงินเนี่ยบริหารเงิน
ครับใช้เงินบริหารเงิน
ก็คือเอาไปลงทุน เพราะการลงทุนเนี่ยมันเป็นการสร้างอาชีพให้กับพี่น้องมุสลิมของเรานะครับเป็นการสร้างรายได้แต่ทีนี้การบริหารเงิน
อ๋อครับ ครับ อย่าเอามาเก็บไว้
อย่ามาเก็บไว้อย่างเดียวเก็บ
อ๋อแบบนี้นะครับแบบอาจารย์ เอามาลงทุน
เอามาลงทุน
นะครับ ครับอ่ะในส่วนของเงินตรงนี้นะครับน่าจะชัดเจนนะนะครับในส่วนของตรงนี้ครับ
ครับวัลลอฮุตะอาลาอะลัม